ช่วงนี้มาติดตามข่าวเช้ากันต่อค่ะกกต.ประชุมตรวจสอบคุณสมบัตินะคะเพื่อรับการคัดเลือกเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ขณะที่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ได้เตรียมเข้าร่วมรัฐพิธีเปิดประชุมสภาในวันนี้ค่ะ ก่อนนัดการประชุมนะคะเพื่อคัดเลือกประธานและรองประธานสนช.ต่อไปสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาในฐานะปฏิบัติหน้าที่สำนักงานเลขาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ได้มีหนังสือเชิญสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเข้าร่วมรัฐพิธีเปิดประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติในวันนี้ ในการนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในรัฐพิธีเปิดประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติพุทธศักราช 2557 ณ พระที่นั่งอนันตสมาคมในเวลา 15 นาฬิกาสำนักเลขาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้นัดสมาชิกสนช.รวมตัวกันที่อาคารรัฐสภา 2 ก่อนที่จะออกเดินทางโดยรถตู้ไปยังพระที่นั่งอนันตสมาคมในเวลา 13:30 น.ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เตรียมสถานที่บริเวณห้องโถงด้านล่างอาคารรัฐสภาและลานจอดรถไว้รองรับเพื่อถ่ายรูปร่วมกันของสมาชิกสนช.ขณะที่คณะกรรมการประสานงานร่วมระหว่างสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาได้เตรียมความพร้อมสำหรับการจัดงานรัฐพิธีเปิดประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติและเตรียมพร้อมของการประชุมสนช.นัดแรกในวันพรุ่งนี้ซึ่งจะมีเพียงวาระการเลือกประธานและรองประธานสนช.เท่านั้นจะไม่มีการเสนอร่างข้อบังคับการประชุมปี 2557 เข้าสู่การพิจารณาและจะอนุโลมให้ใช้ข้อบังคับการประชุมปี 2549 ไปก่อนจากนั้นจะมีการนัดประชุมสนช.นัดที่ 2 โดยวาระสำคัญคือการพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติปี 2557 หากที่ประชุมเห็นชอบจึงจะสามารถกำหนดวันเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไป ด้านคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ประชุมหน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของบุคคลที่เสนอชื่อเพื่อรับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.และซักซ้อมความเข้าใจแนวทางและขั้นตอนการพิจารณาซึ่งคสช.เน้นย้ำให้ดำเนินการอย่างรอบคอบเพราะมีระยะเวลาตรวจสอบน้อยโดยคุณสมบัติมีลักษณะคล้ายกับสสและสวแต่เพิ่มความผิดเกี่ยวกับการพนันเข้ามาด้วยซึ่งองค์กรนะคะสององค์กรเบื้องต้นทั้งสภาทนายความและก็องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันก็เตรียมส่งตัวแทนเข้าร่วมนะคะในการคัดเลือกสมาชิกสปช.แล้วซึ่งจะมีทั้งหมด 250 คนด้วยกันนะคะ
ค่ะ